ຮ້ານ seven Eleven สาขาทำอิฐ หรือว่าຮ້ານທຳອິດຢູ່ สปป ลาว โอ้ คนไปหลายสมควร ถือว่าเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่สังคมลาว โดยเฉพาะแม่นชาวนครหลวง Vientiane ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง อ่า จึงได้ทยอยกันไปจับจ่ายซื้อขายสินค้า มาเบิ่งความหลากหลายของสินค้า มาเบิ่งผู้คนในຮ້ານ seven Eleven เป็นหยังจั่งใส่ชื่อว่า seven Eleven ຮ້ານ seven Eleven มีประวัติการกำเนิด หรือว่าการขยายตัวคือแนวใด เป็นหยัง สปป ลาว คือว่าจั่งหามีຮ້ານ seven Eleven ຮ້ານ seven Eleven มีความแตกต่างจากຮ້ານค้าอื่นๆอยู่ใน สปป ลาว คือจั่งใด ฉะนั้นพวกเรามาเบิ่งนำกัน ตามการที่ได้ไปค้นคว้าชีวประวัติของ seven Eleven ได้ให้รู้ว่า seven Eleven นี่ คำว่า seven นี่ก็แม่นว่าเจ็ดโมงเนาะ ปกติในระยะเพิ่นเปิดใหม่เพิ่นใส่ชื่อว่า seven นี่แม่นเปิดเจ็ดโมงเช้าฮอดสิบเอ็ดโมง เอ้อ จั่งใดว่า seven แปลว่าเจ็ด eleven แปลว่าสิบเอ็ด ฮอดสิบเอ็ดโมงกลางคืน แต่ปัจจุบันเพิ่นได้เปลี่ยนมาเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ อ่า ต้นกำเนิดของเพิ่นละแม่นกำเนิดจากประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็ได้มาขยายอยู่ประเทศญี่ปุ่นก็ถือว่าหลายสมควร อ่า ตามที่ข้าพเจ้าได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็มาเทียบใส่ຮ້ານ seven อยู่ในลาวนี่ก็แม่นมีความคือกัน อาจจะมีบางสินค้าที่เป็นอันเฉพาะของท้องถิ่น แต่ก็เชื่อมั่นว่าอีกบ่โดนคงจะมีสินค้าของลาวเราวางขายอยู่ใน seven Eleven อีกปัญหาหนึ่งที่ อ่า อยากเว้าสู่ฟัง ก็คือบริษัท อ่า seven Eleven หรือว่าຮ້ານ seven Eleven ที่ตั้งอยู่ลาวเราในครั้งนี้ละแม่น อ่า การลงทุนหรือว่าเป็นเจ้าของโดยบริษัท ซี พี โอ ซี พี โอ ก็แม่นเครือข่ายของบริษัท ซี พี ที่พวกเราเห็นอยู่ไก่ ซี พี บ่หรือว่าหมู ซี พี บ่หรือว่าอันต่างๆที่ว่าอยู่ตั้งอยู่ลาวเราหลายก็แม่นส่วนหลายก็แม่นจะเป็นเครือข่ายของเพิ่นเนาะ ถือว่าเพิ่นเป็นเจ้าสัวที่ร่ำรวยอยู่ในประเทศไทย คือว่าขอชมเชยเพิ่นเนาะ เพิ่นมาเปิดอยู่ลาว เชื่อมั่นว่าในอนาคตเพิ่นอาจจะขยายไปอยู่บรรดาแขวงบรรดาเมือง คือเพิ่นได้ขยายธุรกิจเพิ่นอยู่อยู่ประเทศไทยหั้นเนาะ ฉะนั้น อ่า คนลาวเราก็เกียมพร้อม เกียมเงินเกียมคำไว้ซื้อเครื่องเพิ่นโดยความสะดวกสบาย อยากได้สินค้าประเภทใดก็สามารถจับจ่ายซื้อขายได้อย่างสะดวก ทุกสินค้าสามารถซื้อได้ อันสำคัญละแม่นคนลาวเราควรผลิตสินค้าเป็นของลาวเราและขอไปวาง อ่า ขายอยู่ใน seven Eleven นำเพิ่น เชื่อมั่นว่าอนาคตคนลาวเราจะมีสินค้าของคนลาววางขายอยู่ในຮ້ານ seven ถ้าเพิ่นเฮ็ดทุกสาขาอยู่ในทั่วประเทศก็ยิ่งเป็นการดี เฮ็ดให้คนลาวเราสามารถจับจ่ายสินค้า อันนี้แม่นมี อ่า มีไวๆ มีมาม่าต่างๆ แต่ก่อนละแม่นสามห่อห้าพัน ญ้อนสภาพเศรษฐกิจเงินเฟ้อปัจจุบันนี้เฮ็ดให้ อ่า สินค้าหรือว่าหมี่ไวๆเรานี่เพิ่มขึ้นเป็นห่อห้าพัน หรือว่าบางชนิดก็ห่อสี่พัน อันนั้นก็แม่นญ้อนความ อ่า เศรษฐกิจมีการผันผวนอยู่ในประเทศลาวเรา ก็คือในทั่วโลก สะนั้นพวกเรา อ่า ในฐานะที่เป็นคนลาว เราเฮ็ดจั่งใดเพื่อในการใช้จ่ายเงินหรือว่าใช้จ่าย อ่า เศรษฐกิจประคับประคองเศรษฐกิจเอาชีวิตตัวเองให้รอด ซื้อสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น อืม แนวใดประหยัดได้ก็ต้องประหยัด แนวใดห่างได้ก็ต้องห่างก่อน อ่า โดยเฉพาะแม่นเอิ้นว่าสินค้าที่บ่มีความจำเป็นในการชีวิต หรือว่าสินค้าที่ฟุ่มเฟือย เราต้องได้ประหยัด อ่า เราต้องใช้จ่ายอย่าง อ่า ระมัดระวัง เพราะเศรษฐกิจช่วงนี้สมควร อ่า ฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าหลายคนก็จะมีเงินมีคำ ก็ถือว่าจะสบายไปในการใช้จ่ายบ่มีปัญหาหยัง เอ้า ผู้ใดสะดวกสบายลองไป อ่า เที่ยวชมเบิ่งได้เด้อ เอิ้นว่าบุญเซเว่น เป็นสาขาทำอิฐอยู่ในนครหลวง Vientiane อ่า ไปเบิ่งบรรยากาศในการซื้อขาย อ่า ไปเบิ่งบรรยากาศในการวางขายสินค้า และลองคิดเบิ่งไอเดีย อ่า ในการเฮ็ดธุรกิจ อ่า ในการเพื่อเสนอเอาไปวางขาย ขอแจ้งอีกอย่างหนึ่ง ปัจจุบันนี้ทางร้านเพิ่นยังบ่สามารถรับเป็น เป็นเงิน อ่า โอนเนาะ หรือว่าจ่ายผ่านบัตร อ่า วันเพย์อันต่างๆ บี ซี แอล วัน หยังต่างๆ บ่สามารถจ่ายได้ มีแต่เงินสดเท่านั้นเด้อ ผู้ที่จะไปต้องเตรียมเงินสดไป อ่า ในการจ่ายเงิน เพิ่น อ่า ระบบเพิ่นยังบ่สามารถรับรองได้ ฉะนั้นเชื่อมั่นว่าอนาคตเพิ่นจะขยายและสามารถ อ่า เปิดใช้ อ่า จ่ายผ่านบัตรได้ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเห็นมาแล้วว่าเพิ่นสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟหยังต่างๆได้โดยความสะดวกสบายเพิ่น อ้าว ขอขอบใจเด้อ เบิ่งจบแล้วก็ขอกดไลก์กดแชร์ Subscribe ให้แด่เด้อ